สวัสดีค่ะ วันนี้เนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำเมนูยำกันอีกแล้วนะจ๊ะ กินยำลดความอ้วนค่ะช่วงนี้ เพื่อนๆค่ะ เมนูยำในวันนี้เนี่ยนะคะ จะเป็นเมนูที่พิเศษหน่อย เพราะว่า เราจะมาทำยำลิ้นจี่กระป๋องกันค่ะท่านผู้ชมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะจ๊ะว่ายำลิ้นจี่กระป๋องเนี่ยหน้าตานะคะ รสชาติแล้วก็ขั้นตอนการทำอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะ มันมีขั้นตอนการทำยังไงนะคะตามฉันไปดูพร้อมๆกันค่ะโอ้ยเหนื่อยมากเลยกว่าจะถึงครัว บ้านหลังเบลเลอร์ค่ะ คฤหาสน์บ้านทรายทอง ลิ้นจี่กระป๋องค่ะเพื่อนๆเห็นไหมเอ่ยกระป๋องละสี่สิบบาทนะคะ ซื้อที่นี่ในอังกฤษนี้ยี่ห้อนี้นะจ๊ะราคาหนึ่งปอนด์ค่ะมีขายทั่วไปรวมทั้งใน Tesco ด้วยนะคะร้านคงร้านแขกนะคะแบรนด์นี้เลยนะคะ East End หนึ่งปอนด์ค่ะสี่สิบบาทนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าลิ้นจี่กระป๋องเนี่ยกระป๋องใหญ่เห็นไหมเอ่ยเนี่ยว่าข้างในเนี่ยมันจะมีเนื้อลิ้นจี่นะคะเยอะหรือว่าน้อยอะไรยังไงนะคะขนาดอยู่ที่ห้าร้อยหกสิบเจ็ดกรัมนะคะขนาดสุทธิ เดี๋ยวมาเปิดพร้อมๆกันจ้า ลูกปักเอ้งเลย แน่นมากนะคะ สี่สิบบาทกระป๋องนี้ เทน้ำทิ้งค่ะ น้ำเราจะไม่ใส่นะคะ เอาแค่เนื้อลิ้นจี่นะให้ดู น้ำเททิ้งค่ะ ไว้นิดนึงไว้ทำน้ำเชื่อมก็ได้ อืม ค่ะตอนนี้เราก็ได้เนื้อมาแล้วนะคะ เดี๋ยวทีนี้มาดูส่วนผสมกันว่าจะต้องทำยังไงกันต่อไปนะจ๊ะ ลิ้นจี่กระป๋องเราก็ได้แล้วนะคะ ทีนี้ต่อไปเนี่ยนะคะ ส่วนผสมก็จะต้องเป็นนี่นะคะ ทั่วไปนะจ๊ะ หอมแดง ผักกาดแก้วนะคะ แก้วดอกนี้หอมยวนและดี พี่อยู่ทุกวัน ผักกาดแก้วค่ะ celery นะคะ วันนี้พิเศษหน่อยก็จะใส่ celery นะคะ หรือแปลเป็นไทย เรียกเป็นไทยก็คือผักขึ้นช่ายนะคะโอ้วันนี้ใส่ผักเพิ่มนะจ๊ะ ก็ นะคะ เริ่มแรกเลยส่วนผสมนะคะ ของยำ เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำยำกันก่อนนะคะ บางท่านที่เออแนะนำมาบอกว่าให้แนะนำให้ทำน้ำยำก่อนเลยนะคะ ก่อนที่จะ เอ่อผสมตัวอื่นลงไป ใส่ทั่วไปยำเนี่ยก็จะต้องเป็นน้ำปลานะคะ แล้วก็มะนาว วันนี้เนี่ยเราจะไม่ใช้น้ำตาลนะคะ ใช่ เพราะว่าลิ้นจี่อ่ะมันหวานอยู่แล้ว แล้วมันมีน้ำเชื่อมอยู่ด้วยเนี่ย เราก็จะใช้เป็นน้ำเชื่อมลิ้นจี่นะคะ แทนเลยกัน แต่จะใส่ลิ้นจี่ ลงไปมันก็คือเป็นน้ำตาลคือคือนั่นแหละนะ แล้วสำหรับน้ำตาลกรวดนะคะ สาเหตุที่ฉันไม่ใช้น้ำตาลกรวดเนี่ย เป็นเพราะว่า เมนูนี้มันเป็นเมนูสุขภาพและเป็นเมนูไดเอทนะคะ ถึงแม้ว่ายำเนี่ยจะเป็นอาหารสุขภาพอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าคุณใส่น้ำตาลเยอะมันก็ไม่มีผลนะคะ กับการลดน้ำหนัก มันจะทำให้เราอ้วนค่ะ แล้วก็โรคภัยถามหานะจ๊ะ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่ฉันใช้น้ำตาลที่ฉันเคยได้รีวิวเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นน้ำตาลจากหญ้าหวานนะคะ สเตเวีย อีกอย่างวันนี้เนี่ยน้ำตาลหญ้าหวานของฉันเนี่ยมันหมดนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ อย่างที่บอกไปว่าในน้ำ เชื่อมเนี่ยมันมีน้ำเชื่อมลิ้นจี่ของมัน เดี๋ยวเรานิดๆหน่อยๆค่ะได้โอเค ก็ใส่น้ำเชื่อมลงไปนะคะ แล้วก็คนค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่พริกตามนะจ๊ะ นี่ยำให้เห็นเห็นเลย หอมน้ำเชื่อมลิ้นในลิ้นจี่กระป๋องนะคะ พริกสดค่ะ หั่นก่อนนะจ๊ะ แล้วแต่เนาะใครชอบกินเผ็ดมากๆ คุณก็อาจจะใส่เยอะเยอะลงไปนะคะ แต่ฉัน ฉันก็ชอบกินเผ็ดนั่นแหละ แต่ไม่ใช่บอกว่าถึงขนาดหูดับตับไหม้ไตพัง เราก็กินเผ็ดพอประมาณที่แบบว่าไตยังไม่พังรุนแรงนะคะ ประมาณไตขั้นสามยังไม่ได้ไตขั้นสี่ กินประมาณนั้นนะคะ แต่ถ้ากินเผ็ดเวอร์ๆเนี่ยมันก็ไม่ไหว ไตพัง อ่ะคนไปค่ะ ไม่ใส่ผงชูรสนะคะ ทีนี้เดี๋ยวขอชิมน้ำยำก่อน ฝึกไว้เป็นแม่ค้าขายยำ เดี๋ยวชิมน้ำยำกันดีกว่านะ ชิมน้ำยำค่ะ ชิมน้ำยำ เปรี้ยวไป ใส่น้ำปลาเพิ่ม แล้วก็นี่ค่ะ น้ำกุหลาบนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมเอ่ย น้ำกุหลาบเนี่ย เราใส่ฝาหนึ่งนะคะ เวลามันทำออกมาแล้วมันเฮ้ยมันหอมอะ ใส่ฝาหนึ่งนะจ๊ะ มันจะทำให้น้ำยำเรา รสชาติละมุน อ่ะ หาซื้อได้ตามร้านแขกทั่วไปค่ะ เพิ่มความหอม ของน้ำยำ หอมมากคุณแม่เจ้าเอ๋ย พริกสามเม็ดยังน้อยไปนะคะ พริกสดสามเม็ด เดี๋ยวเราจะใส่พริกแห้งเพิ่มด้วยนะ พริกแห้งนะคะ เพิ่มความเผ็ด หนึ่งกำมือใหญ่ๆเลยนะจ๊ะ มันจะต้องแบบว่าเฮ้ยนัวๆเลยอะ ถ้ามันไม่นัวมันก็ไม่ใช่อะ คือคุณ กินยำมันก็ต้องให้มันรสชาติยำใช่ปะ รสชาติให้ถึง คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ แล้วทีนี้เดี๋ยวเราก็จะใส่ หอมลงไปค่ะ แล้วก็คนค่ะ สีสันน่าทานไหมล่ะ ขนาดแค่นี้นะ โอเค แล้วเดี๋ยวเราก็จะ เอ่อ ใส่ลิ้นจี่ค่ะ แล้วก็ คนให้เข้ากันค่ะ ดูลิ้นจี่คือคุณ ฉ่ำมากแม่ดูลูกดูลูกๆนี่ ฉ่ำไหมล่ะจ๊ะหนูหนู ฉ่ำไหมล่ะจ๊ะ เพื่อนๆฉ่ำไหมล่ะเฮ้ยมันฉ่ำมงมากอะลิ้นจี่แบบว่าเม็ดใหญ่อะโอเคต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาใส่ผักกาดแก้วนะคะ ใส่ลงไป ปุ๊บ ในยำ คนค่ะ คนให้ทั้งผักแล้วก็ลิ้นจี่มันเข้ากันนะคะ นิดนึงนะคะตามแต่เนาะถ้าเกิดว่าใครที่ชอบกินขึ้นช่ายก็ คุณอาจจะใส่เยอะก็ได้นะคะ โอเค เดี๋ยวฉันจะใช้แค่นี้พอ ล้างก่อน ไม่ต้องใหญ่นะคะ ซอย เฉือนบางๆ แล้วเราก็จะใส่ขึ้นช่ายลงไป ทีนี้ เดี๋ยวเราก็จะมา คนนะคะให้เข้ากัน เรียบร้อยแล้วค่ะยำของเราทีนี้เดี๋ยวเรามาใส่จานกันดีกว่า เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆยำลิ้นจี่นะจ๊ะดูหน้าตามันน่าทานไหมเอ่ย นี่ เดี๋ยวทีนี้เราจะมาชิมกันเด้อ ชิมก่อน อืม อืม เผ็ดนัว อร่อย หวานฉ่ำมงกับลิ้นจี่พริกเยอะมากคุณ เนาะ อืม เห็นไหมล่ะ ฉ่ำมากแม่ฉ่ำมงลงเลยแหละ อืม อืม เฮ้ยคุณมันคือใช่เลยอ่ะ เผ็ด อืม อืม พอสู้ค่ะ เพราะมันมีความหวานของลิ้นจี่ไง มันมาตัดกับความเผ็ดของพริก ยิ่งช่วงโควิดอย่างนี้เนี่ยนะคะ กินพวกนี้ดีสุด ต้านโควิดสุดฤทธิ์ อืม ฟินมาก อืม ฟินสุด เป็นที่สุด อืม ใครอยากผอมนะคะ ทำตามแชมป์กินตามแชมป์คุณผอมแน่ อ๋อเผ็ด อร่อยเวอร์